Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ อัปเดตใหม่ใช้ไวกว่าเดิม พร้อมนักเตะ 4 คลาสใหม่ บัลลงดอร์ New Icon Best Legend และไทยเบสอัดแน่น 5 คน พร้อมอัปเดตการย้ายทีมล่าสุดในซีซั่นนี้กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FC ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ 100%แถมหัวรองหวี 2 ขนาด รับประกัน 1 ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนนะครับหลังเกมเสมอเชลซีและเดี๋ยวจะมีเกมเจอ PAOK ในศึกยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีต่อศุกร์นะครับแข่งขันเวลาประเทศไทยเนี่ยตี 3ก็ท่านไหนอย่าลืมตื่นมาเชียร์ลุ้นเชียร์ทีมรักกันนะครับหวังว่าจะเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้3เกมในยูโรป้าเนี่ยเสมอทั้ง3นัดเลยนะครับถ้าชนะได้ก็จะกลับอยู่ในเส้นทางที่ดีอีกครั้งในการลุ้นผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับวันนี้เนื้อหาที่นำมาฝากกันเนี่ยมีเรื่องราวภายในทีมครับบทสัมภาษณ์ต่างๆแล้วก็บทวิเคราะห์จากสื่อที่น่าสนใจหลายอันเลยรวมถึงเรื่องของรูเบน โอมาริมด้วยนะครับที่มีข่าวต่างๆออกมามากมายครับวันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ระบบต่างๆเนี่ยมีอัลกอริทึมที่อาจจะไม่ดันวิดีโอของผมขึ้นไปอยู่ในช่องของท่าน AI อาจจะรวนได้บางทีแล้วก็อยากให้ติดตามกันไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารของยูไนเต็ดและจะได้ไม่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันนะครับสำหรับช่องของอ๋องแมนยูสู้ตายข่าวดีข่าวแรกที่นำมาฝากกันนะครับเมสันเมาส์กลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบแล้วนะครับเป็นรายงานจากสโมสร Official ออกมาเดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าเกม PAOK เนี่ยจะกลับมามีชื่อสำรองหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มิดฟิลด์เนี่ยหายไปหลายคนครับทั้งคอบบี้เมนูเมสันเมาส์นะครับที่ยังไม่ได้ถูกใช้งานเยอะเท่าไหร่ในช่วงต้นฤดูกาลโทบี้คอลเยอร์ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับมีการบาดเจ็บก็หลุดจากทีมไปตอนนี้ในกลางหมุนเวียนแค่3คนก็คือคาเซมิโร่ โมเนอูกาเต้และก็บูโน่แฟนเดสครับอีกคนที่ต้องรอลุ้นก็คือคริสเตียนเอริคเซ่นนะครับถ้าเมาส์กลับมาเป็นทางเลือกได้ก็จะมี การเล่น off the ball นะครับวิ่งเคลื่อนที่หาช่องรวมถึงช่วยไล่บอลได้ดีด้วยนะครับก็ถือเป็นนักเตะที่ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปเพราะว่าลงเล่นมาเป็นฤดูกาลที่ 2 แล้วยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ในเรื่องของโอกาสการลงสนามมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย มาดูนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีครับแล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนๆคนใหม่ไปแล้วนะครับนั่นคือนุซามัสลาอุยครับที่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเชลซีว่าถ้าดูจากโอกาสเนี่ยพวกเราสร้างโอกาสได้มากมายและสมควรเป็นผู้ชนะครับเราทำเต็มที่แล้วมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นและมันก็คือคุณภาพที่ผมทำเต็มที่เพื่อเกมรุกของทีมให้การ support ปีกด้านกว้างนั่นคือสิ่งที่ผมทำในวันนี้นุซามัสอุยได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของเกมนี้นะครับโดยที่เขาไม่รู้สึกกดดันอะไรมากเกินไปสำหรับการเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบเกมเนี่ยบรูโน่ แฟร์นันเดสก็ได้กล่าวชื่นชมนุซาด้วยนะครับสำหรับการเป็นนักเตะยอดเยี่ยมในเกมนี้ครับพร้อมแฮชแท็กนุซามัสลาอุยถือเป็นดีลที่คุ้มค่าตัวที่สุดดีลหนึ่งของยูไนเต็ดในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับค่าตัวไม่ได้แพงเลยถ้า เทียบกับเมื่อก่อน แล้วก็ได้นักเตะที่คุณภาพดีครับใช้งานได้ยาวๆมีประสิทธิภาพทั้งเกมรุกและเกมรับรวมถึงมีความน่ารักกับแฟนๆด้วยนะครับนุแซเป็นคนหนึ่งที่มักจะแจกลายเซ็นกับแฟนๆอยู่เสมอครับถ่ายรูปเซลฟี่นะครับแล้วก็แจกต่อเนื่องไม่ได้แจกแค่บางเกมครับใครที่มาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือว่าเจอตัวนักเตะเนี่ยก็สามารถขอถ่ายรูปกับเขาได้นะครับเป็นนักเตะที่ใจดีคนหนึ่งเลยด้านรุดฟานนิสรอยก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่ารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่สามารถทำประตูที่ 2 เพื่อกลับมาชนะได้นะครับนี่คือความรู้สึกส่วนตัวของผมและลูกทีมครับในเกมที่เราลงเล่นเนี่ยเราสูญเสียแต้มไปไม่สามารถเป็นโอกาสที่ได้ยิงเนี่ยเป็นประตูนั่นคือสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งฤดูกาลซึ่งควรจะดีกว่านี้ผมจึงไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่ครับเมื่อผู้เล่นเริ่มมีจังหวะและผลงานที่กระเตื้องขึ้นความมั่นใจก็เริ่มเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับเดี๋ยวประตูก็จะกลับมาเองการเจอกันระหว่างสิงห์บลูนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นคู่แข่งที่เสมอกันมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตามประวัติศาสตร์ที่ออกมาเลยนะครับ แมนยูไนเต็ดเจอกับเชลซีมา ทั้งหมดเนี่ย65 ครั้งในพรีเมียร์ลีกนะครับชนะฝั่งละ19 ครั้งแล้วก็เสมอกันไปถึง27 ครั้งครับก็ถือเป็นคู่แข่งที่กินกันไม่ลงบ่อยและก็ทันกันนะครับใครจำได้มีช่วงหนึ่งในอดีตเนี่ยโจเซ่มูรินโญ่เคยทำเชลซีขึ้นมา ลูบคมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ตอนนั้นก็มีอาร์เซนเวนเกอร์ทำอาร์เซนอลเป็น3ทีมใหญ่ที่ขับเคี่ยวกันในช่วง 2000 ต้นๆนะครับ มาดูบทวิเคราะห์ของ Daily Mail กันบ้างครับที่พูดถึงประสิทธิภาพในการจบสกอร์ของยูไนเต็ดที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ครับ พวกเขาพลาดโอกาสทองไปถึง 25 ครั้งนะครับเป็นสถิติการจบสกอร์ที่ย่ำแย่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ของลีกเลยนะครับทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยมีแต้มอยู่กลางตารางเท่านั้น โดยที่ พวกเขามีสถิติการจบสกอร์ที่เทียบเท่ากับทีมด้านล่างของตารางเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูได้น้อยมากๆยูไนเต็ดสามารถสร้างโอกาสให้กับผู้เล่นด้านบนไม่เยอะด้วยนะครับบางคนอาจจะได้โอกาส 4-5 ครั้ง 2-3 ครั้งในแต่ละเกมแต่พวกเขาไม่มีความเฉียบคมที่มากพอรวมถึงเจอผู้รักษาประตูหลายเกมที่เหนียวหนึบ ป้องกันไว้ได้ก็อย่างที่ท่านรู้กันว่าพรีเมียร์ลีกแข่งขึ้นมากในแต่ละปีครับความเข้มข้นของเกมความใกล้เคียงกันของคู่แข่งครับสามารถแพ้ชนะกันได้ทุกทีมแต่ก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวครับถ้าอยากจะถึงความสำเร็จหรือว่าทำผลงานให้ดีขึ้นก็ต้องจบสกอร์หรือยิงประตูให้ได้มากขึ้นด้วยด้าน ESPN เนี่ยก็วิเคราะห์ถึงปัญหาของยูไนเต็ดตอนนี้บอกว่าชัดเจนว่ารุดฟานนิสลอยเนี่ยอยากจะให้ นักเตะเนี่ยเอาบอลขึ้นหน้าไปให้ รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนักเตะจำสิ่งที่เทนฮากเคยสอนไว้ก็คือเน้นความปลอดภัยในบางช่วงบางตอนคือถ้าขึ้นไม่ได้ก็จะคืนหลังไปตั้งที่อังเดรโอนาน่า เมื่อเกมเจอเชลซีที่ผ่านมาเนี่ยเดลิกทำแบบนั้นอยู่หลายครั้งคืนไปที่โอนาน่านะครับจนทำให้รุดฟานนิสลอยเนี่ยตะโกนสั่งให้บอลขึ้นหน้าไปจ่ายขึ้นด้านบนบ้างก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาในครึ่งหลัง ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่อย่างลึกของยูไนเต็ดมักจะชอบคืนกองหลังหรือคืนผู้รักษาประตู แล้วก็มี pattern แบบเดิมๆครับก็ต้องหวังให้ลิซโดมาร์ติเนสลำเลียงบอลหรือว่าจ่ายบอลขึ้นหน้าได้บ้างเพราะเป็นตัวออกบอลที่ดีจากแนวหลังแต่บางทีเขาก็จ่ายเสี่ยงอยู่บ้างนะครับซึ่งก็มีความกังวลว่าจะเสียบอลตรงกลางเช่นเดียวกับมานูเอล อูกาเต้ที่เป็นตัวรับเบอร์ 6 เนี่ยก็ยังมีความแม่นยำในการจ่ายบอลที่ไม่สูงมากนักด้านเจสันเบิร์ดจากเทเลกราฟก็บอกว่าโอกาสที่ยูไนเต็ดจะชนะและแพ้ในแต่ละเกมเนี่ยพอๆกันครับซึ่งยังไม่ได้มีความน่ากลัวในการเล่นเกมรุกขาดเอกลักษณ์ที่เป็นปีศาจแดงไปนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่สนุกเข้มข้นและไหลลื่นยูไนเต็ดจะต้องฝากความหวังไว้กับรูเบน อโมริมครับที่จะพลิกสถานการณ์ของทีมซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขามีแค่12คะแนนในพรีเมียร์ลีกครับหลังจากที่ชนะเพียง3เกมจาก10เกมลีกในฤดูกาลนี้ถือเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 1986 ถึง 1987 เรื่องการทำประตูเนี่ยบรูโน่ แฟร์นันเดสก็ให้สัมภาษณ์กับ BBC นะครับบอกว่าทุกคนรู้ว่าผมต้องการทำประตูมากแค่ไหนผมต้องการช่วยทีมในเรื่องของประตูและแอสซิสต์นั่นเป็นสิ่งที่ผมผิดหวังในฤดูกาลนี้ผมทำได้ในบอลถ้วยครับแต่ว่าผมก็ทำในพรีเมียร์ลีกแล้วในเกมเจอกับเชลซีห้องแต่งตัวเนี่ยรู้สึกผิดหวังมากๆเราน่าชนะในเกมนี้มากกว่าเสมอนะครับบรูโน่เล่าต่อไปว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักในช่วงกลางสัปดาห์ผมบอกกับเพื่อนๆว่าทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าพวกเราเล่นไล่โค้ชนะ แต่เราก็เก็บแต้มได้เราสามารถมีความสุขกับเรื่องที่ผ่านมาได้ครับแล้วเราก็รู้สึกผิดหวังจริงๆที่เราตามหลังในลีกไกลเหลือเกินรุดเป็นคนที่ดีมากๆเขาอ่อนน้อมถ่อมตนสำหรับคนที่เคยคว้าทุกอย่างให้กับแมนยูไนเต็ดแล้ว ส่วน รูเบน อโมริมผมดูเกมกับสปอร์ติ้งลิสบอนบ่อยมากๆ โอโมริมจะนำความตื่นเต้น กลับมาที่สโมสร เขาเคยมีความสัมพันธ์ ที่ไม่ดีเท่าไหร่ตอนเข้ามาที่สปอร์ติ้งแต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ เขานำให้ทุกคนกลับมาร่วมมือร่วมใจสู้เพื่อกันและกันอีกครั้ง รูเบน โอโมริมเนี่ยจะนำสปอร์ติ้งลิสบอนลงเล่นในคืนวันอังคารนี้นะครับเจอกับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาในศึกยูโรปาลีกกับแมนซิตี้ครับซึ่งจะเป็นเกมที่หลายคนจับตามองครับสำหรับการเจอกับยอดกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลารูเบนก็บอกว่ามีคนจับตามองในเกมนี้เยอะครับซึ่งผมก็ต้องกลับมาเจอกับแมนซิตี้อีกครั้งอยู่แล้วใน 6 สัปดาห์ข้างหน้านั่นก็คือเกมที่ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับซึ่งเกมสปอร์ติ้งเจอกับแมนซิตี้จะเล่นที่โปรตุเกสครับในอนาคตไม่ว่าจะแพ้หรือชนะมันไม่สำคัญสำหรับผมเลยครับมันอาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้โอโมริมกล่าวเรื่องนี้บอกว่าความคาดหวังจากแฟนๆเนี่ย จะลดลงถ้าเราชนะพวกเขาจะคิดว่าจะมีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคนใหม่เกิดขึ้นมาแล้ว โอโมริมยังรู้สึกว่าแฟนๆยูไนเต็ดจะมีความเห็นเกี่ยวกับเขาหลังจากพบกับแมนซิตี้แน่นอนครับสิ่งที่สำคัญสำหรับผมก็คือการพาทีมชนะและก็เป็นการอำลาที่ดีในถิ่นสปอร์ติ้งลิสบอนครับและการเริ่มผจญภัยบทใหม่ที่ยูไนเต็ดก็เริ่มต้นขึ้นผมต้องการให้แฟนๆและนักเตะของผมมีความสุขกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลใหม่อโมริมยังบอกอีกว่าเขาจะปรับวิธีการสื่อสารของเขาให้ง่ายขึ้นในการคุยกับนักเตะ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็ที่ศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันนะครับเทเลกราฟวิเคราะห์การที่รูเบน อโมริมจะเข้ามาทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นำความหลากหลายในการโจมตีหรือว่าการเล่นเกมรุกเข้ามานะครับเทเลกราฟบอกว่ายูไนเต็ดถูกวิจารณ์อย่างมากเกี่ยวกับการเล่นเกมรุกคือการโจมตีด้วยบอล direct มากเกินไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับแท็กติกนี้เน้นโจมตีอย่างรวดเร็วโดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยต้องป้องกันพื้นที่ด้านกว้างเมื่อโจมตีขึ้นไปแล้วเสียบอลนะครับเทนฮากมักจะขาดความสมดุลในการสร้างเกมรุกและเกมรับการเล่นเกมเร็วอาจจะทำให้ยูไนเต็ดต้องตัดสินใจแต่ละช่วงแต่ละโอกาสเนี่ยได้ไม่ดีพอกองหลังและกองกลางของปีศาจแดงก็เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากตลอดเวลาครับไม่มีเวลาพอที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นหรือว่าดีกว่าเมื่อพวกเขาเสียบอลช่องว่างจะเปิดขึ้นเยอะมากเมื่อยูไนเต็ดสูญเสียการครองบอลในเกมรุกครับซึ่งปีศาจแดงเนี่ยส่งบอลกันไม่ค่อยแม่นยำด้วยการเล่นบอล direct ไม่ใช่สิ่งผิดอะไรเมื่อทีมต้องขึ้นลงอย่างรวดเร็วครับแต่มันก็ทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายการมาของอังเดร โอนาน่าช่วยลดความกดดันของยูไนเต็ดเวลาถูก pressing ได้นะครับซึ่งเขายังใช้ความสามารถของเขาไม่เต็มที่เท่าไหร่ จุดแข็งของปีศาจแดงคือการเล่นบอลโต้กลับที่ทำได้ดีในตลอดมาในช่วงยุคที่ผ่านมาซึ่งรูเบน อโมริมได้แสดงให้เห็นกับสปอร์ติ้งแล้วว่าทีมของเขาเนี่ยสามารถ คุมจังหวะเกมดึงช้าดึงเร็วได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับในขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนก็สร้างเกมรุกโดยใช้ วิธีการส่งบอลที่ซับซ้อนมากกว่ายูไนเต็ดนอกจากนี้สปอร์ติ้งก็ใช้ฟุตบอล direct ในการโจมตีบางครั้งด้วย ซึ่งถือเป็นความยืดหยุ่นของโอมริมเอง หนึ่งในงานที่โอมริมต้องแก้กับปีศาจแดงชุดนี้ก็คือ balance หรือความสมดุลของการเล่นเกมรุกและเกมรับ จุดแข็งที่ต้องเติมเข้ามาคือเรื่องการจบสกอร์นะครับแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมด้วยการซื้อนักเตะใหม่เข้ามา รายงานที่ตอกย้ำเรื่องทีมงานของโอมริมนะครับแล้วก็โอกาสที่รุดฟานนิสรอยจะอยู่ต่อเนี่ย ด้าน Sky Sport ก็บอกว่านักเตะ ของยูไนเต็ดหลายๆคนนะครับ อยากให้รุดฟานนิสรอยเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปรุดได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากบอร์ดบริหารแล้วก็ตัวนักเตะเองนะครับเขาดูแลทีมได้ดีมากๆ ซึ่งยังไม่ได้มีการตัดสินใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับทีมงานของโอมริม ว่าจะดึงใครเข้ามาบ้าง และเก็บรุดไว้หรือไม่ครับ โดยที่มีเดเลเฟชเชอร์อีกคนที่ต้องการจะอยู่ในขุมกำลังของโค้ชทีมชุดใหญ่ต่อไปนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าทีมงานที่จะเข้ามาของโอมริมมีใครบ้าง ซึ่งข่าวบอกว่ามี 5 คนนะครับ พลังของนักเตะที่อาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมากนัก แต่ถ้าพวกเขาสามารถที่จะส่งพลังไปถึงเจสันวิลค็อกหรือว่าบอร์ดบริหารด้านบนนะครับ ก็อาจจะทำให้รุดฟานนิสรอยได้อยู่ต่อถือเป็นพลัง เงียบๆของนักเตะที่อาจจะส่งผลให้รุดได้อยู่กับทีมต่อไปในฐานะผู้ช่วยหรือว่าโค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็เหมือนที่ผู้เล่นจะได้มีพี่ชายนะครับ เป็นคนที่คอยดูแลพวกเขาและเป็นคนที่ทำให้รอยต่อระหว่างทีมงานชุดใหม่กับชุดเก่าเนี่ยทำงานร่วมกันได้โดยที่นักเตะก็จะ happy ด้วยและผลงานในสนามก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นนะครับ หวังว่าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันนะครับ ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามไว้สักคนละหนึ่งครั้งครับ AI อาจจะไม่ได้ดัน feed หรือว่าดันวิดีโอของผม ให้ทุกท่านได้ดูอีกนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดที่เรามาเจอกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถึงไทยแล้วก็จะมีของเล็กๆน้อยๆมาทำกิจกรรมแจกกันที่ช่องของพวกเราแล้วก็เพจของเราแน่นอนครับ ที่อ๋องแมนยูสไตล์วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ